สวัสดีค่ะ ชื่อคุณอะไรคะ
นะครับชื่อดานุครับ
คุณดานุเหรอคะคุณดานุชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ครับ ปิงปองครับ
คุณป้อง
ปิงปอง
อ๋อ คุณปิงปองขอโทษค่ะ ค่ะ ปิงปอง คุณปิงปองตอนนี้เรียนอยู่คอร์สอะไรคะ
เรียนคอร์สอ่า เอ็น สอง ครับ
ค่ะ ปัจจุบันศึกษาหรือทำงานอยู่คะ
ทำงานครับ
ทำงานเกี่ยวกับอะไรคะ
เป็นโปรแกรมเมอร์ครับเขียนโปรแกรม
อ๋อ เป็นโปรแกรมเมอร์ แล้วทำไมถึงชอบภาษาญี่ปุ่นคะ
ใช่ครับ จริงๆแล้วคือที่บริษัทเขาอ่าทุกอย่างก็คือเอกสารจะเป็นภาษาญี่ปุ่นครับเขาก็เลยอยากให้พนักงานอ่าเข้าใจ
อ๋อเหรอคะอยู่บริษัทอะไรเหรอคะ
สามารถใช่ บริษัททรานสตอนครับ
อ๋อค่ะ อยากทราบถึงแรงบันดาลใจอะไรบ้างคะ ถึงคุณปิงปองถึงอยากมาเรียนกับอาจารย์แบงค์อะค่ะ
อ๋อเริ่มต้นเลยนะครับก็รู้จักอาจารย์แบงค์จากหนังสือคันจิพันตัวคือที่ที่อ่าทำงานจะซื้อหนังสือมาไว้ให้อ่านนะครับ
ค่ะ
ก็ก็ใช้หนังสือเล่มนี้ครับเป็นหนังสือที่อ่าเป็นหนังสือหลักที่เราเรียนจะเรียนคันจิก็รู้สึกว่าชอบหนังสือเล่มนี้เพราะว่าอ่ามีการรวมคำศัพท์ที่ได้ใช้บ่อยแล้วก็ออกข้อสอบบ่อยในหนังสือนั้นแล้วก็มีเพื่อนที่ทำงานครับเขาแนะนำมาว่าเขาเคยมาเรียนที่นี่แล้วเขาก็แบบว่าอาจารย์สอนจะทุ่มเทให้กับนักเรียนแล้วก็มีแนวข้อสอบแล้วก็ เอ่อแนะนำสิ่งต่างๆที่นอกจากเนื้อหาในในเรื่องของของบทเรียนนะครับเป็นประสบการณ์ที่อาจารย์เคยอยู่ที่ญี่ปุ่นให้กับนักเรียนทำให้การเรียนสนุกครับก็ได้ยินมาแล้วก็รู้สึกว่าเอยอยากอยากลองมาเรียนดู
ค่ะ ค่ะ
ครับเพราะประทับใจจากหนังสืออาจารย์อยู่แล้วครับ
ค่ะ
ก็เลยได้ลองมาเรียนครับ
แล้ว ค่ะแล้วเมื่อได้เรียนในห้องเรียนแล้ว นอกเหนือจากนั้นจากหนังสือแล้วเนี่ย ในห้องเรียนประทับใจอาจารย์ตรงไหนบ้างคะ
ก็อาจารย์ทุ่มเทครับแล้วก็เหมือนกับไม่สอนด้วยแบบพลังที่ไม่ไม่มีความเหน็ดเหนื่อยเหมือนกับอยากให้นักเรียนได้แล้วก็เอ่อมีแทรกแทรกซอดพวกมุกตลกอะไรเงี้ยครับทำให้เรียนทำให้เราเรียนในระยะเวลาที่นานได้โดยที่เราไม่รู้สึกเบื่อแล้วก็เอ่อเรียนด้วยความสนุกครับแล้วก็เปลี่ยนความคิดเมื่อก่อนผมจะเป็นคนที่ไม่มีแรงบันดาลใจในการเรียนภาษาญี่ปุ่นครับแต่พอได้เริ่มเรียนรู้แล้วก็ได้รู้สิ่งต่างๆที่อ่าไม่ได้เกี่ยวกับบทเรียนนะครับเป็นเรื่องของญี่ปุ่นเนี่ยครับที่มันเป็นเรื่องค่อนข้างน่าสนใจครับอาจจะเป็นวัฒนธรรมหรือว่าเป็นอ่าแนวคิดของคนญี่ปุ่นเขาที่อาจารย์แทรกซ่อนมาระหว่างเรียนนะครับก็ทำให้เราสนใจมากขึ้นแล้วก็มีแรงบันดาลใจในการเรียนมากขึ้นครับ
แล้วบรรยากาศในห้องเรียนเป็นยังไงบ้างเหรอคะคุณปิงปอง
บรรยากาศครับ <laughs> ก็สนุกดีครับแต่ว่าส่วนตัวผมรู้สึกว่าหนาวไปหน่อย
อ๋อค่ะค่ะ
ครับ ครับ
ได้ค่ะ เอาเสื้อหนาวมาใส่
หนาว ใช่ใช่ครับเสื้อหนาว
<laughs> ค่ะ
นอกนั้นก็โดยรวมรู้สึกชอบครับ
แล้วค่ะค่ะ ค่ะ แล้วก็
อาจจะแตกต่างจากที่อื่นเพราะว่าผมเคยเรียนมาหลายที่
ค่ะ
ครับก็รู้สึกชอบที่นี่ครับ
ค่ะ แล้วก็การที่อาจารย์มี pre-test ทั้งหมดสามครั้ง คุณปิงปองมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ตรงนี้คิดว่าดีมากเลยครับเพราะว่าทำให้เราได้ฝึกอ่าการทำข้อสอบจริงได้เตรียมพร้อมแล้วก็เอ่อมีการวางแผนว่าการทำข้อสอบแต่ละ part นะครับจะต้องใช้เวลาเท่าไหร่ในการบริหารเวลาครับอืม
คุณปิงปองมีอะไรฝากบอกอาจารย์แบงค์บ้างคะ
อ่า <laughs> ก็ทุกอย่างจริงๆก็รู้สึกประทับใจอยู่แล้วก็ขอให้เอ่ออาจารย์พัฒนาเทคนิคในการสอนแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆครับเพื่อให้นักเรียนรุ่นหลังที่เข้ามาเรียนได้เปลี่ยนแนวคิดเกี่ยวกับการเรียนภาษาญี่ปุ่นให้เป็นการเรียนที่สนุกมากยิ่งขึ้นครับไม่รู้สึกเบื่อกับการเรียนครับแล้วก็ฝากอาจารย์ดูแลตัวเองด้วยเห็นว่าอาจารย์ไม่ค่อยได้ทานข้าวอะไรประมาณนี้ครับครับก็มัวแต่สอนอาจจะสอนตั้งแต่เช้าถึงเย็นเลยครับก็ฝากอาจารย์ดูแลตัวเองด้วยครับ
ต้องขอบคุณมากเลยค่ะคุณปิงปองคะสวัสดีค่ะ